สวัสดีครับกับผมตัวแทนจาก UniFormSoftware จะมาแนะนำ gameplay ของเกม The Ten Suns นะครับผม โดยเกมนี้จะเป็นเกมแนว Tech Turn Based นะครับผสมกับเกม Roguelite นะครับผม โดย gameplay หลักๆของเกมนะครับจะเป็นการ prompt action นะครับผมของตัวละคร อย่างตัวอย่างนี้นะครับเราจะ prompt ไปคำว่า stab leg นะครับ โดย prompt นี้จะถูกส่งไปยัง เอ ไอ นะครับเพื่อทำการคำนวณ สอง ค่า นั่นก็คือ flexibility และ potential นะครับผม โดย flexibility จะเป็นค่าที่บอกว่า prompt ของเราเนี่ยตัวละครเนี่ยสามารถทำได้หรือไม่นะครับผม และ potential เนี่ยเป็นค่าที่แสดงถึงความรุนแรงหรือว่า damage ของ action ที่ตัวละครทำได้ครับผม อีกทั้งเนี่ย เอ ไอ จะมีการแสดงผลลัพธ์ที่ได้จากการกระทำนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการตอบโต้ของศัตรู ผลลัพธ์ของเหตุการณ์ จุดอ่อนของศัตรูในรูปแบบของการบรรยายผ่านตัวอักษรนะครับผม ซึ่งในส่วนนี้เนี่ย เอ ไอ จะจดจำผลลัพธ์และนำไปใช้ในการคำนวณและการบรรยายใน turn ถัดไปนะครับผม ในส่วนนี้นะครับคือข้อแม้ของการใช้อาวุธนะครับผม คือเราต้องทำการ prompt keyword ของอาวุธเนี่ยเพื่อที่ใช้งานอาวุธนะครับ ในตัวอย่างนี้จะมีคำว่า stab นะครับซึ่งเป็น keyword ของอาวุธมีดนะครับ เพื่อใช้งานอาวุธมีด ถัดไปจะเป็นแผนที่ของเกมนะครับ โดยจะเป็นการเดินทางผ่านแต่ละ node เพื่อไปยัง node บอสเพื่อทำการจบเกมนะครับ โดยในแผนที่จะมี node หลายประเภท เช่น node สำหรับการพักเพิ่มเลือดเพิ่มพลัง ร้านค้าสำหรับการซื้ออาวุธและอุปกรณ์ หรือจะเป็น node ปริศนาที่ทำให้ผู้เล่นเจอเหตุการณ์แบบสุ่ม โดยเกมนี้เปิดโอกาสให้ผู้เล่นสามารถออกแบบ Action Prompt ได้ตามต้องการ ทั้งนี้ด้วยความแตกต่างของศัตรูทำให้ผู้เล่นจำเป็นต้องทำการออกแบบ prompt ที่เหมาะสมกับศัตรูที่เผชิญ ไม่ว่าจะเป็นศัตรูที่เป็นหุ่นยนต์ ศัตรูที่สวมชุดเกราะที่มีดแทงไม่เข้า หรือศัตรูที่ต้องทำการหาจุดอ่อนเพื่อทำการโจมตี โดยสามารถโหลด demo ไปลองเล่นกันได้นะครับที่ itch dot io นะครับผม ขอบคุณครับ